เบ้ย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยหลอยกินครับพี่น้อง มื้อนี้มากินนึ่งปลาครับ กับลวกผักบุ้งแหน่ กับผักปังนำ กับข่าพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่ข่า ขาวๆ นี่ข่า มีผักแกล้มแบบหลายพี่น้อง มะเขือ เอาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างเนาะครับ ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกิน แล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ด แล้วก็น้องเนสุ แล้วก็น้องเนยนำนะครับ เพราะว่าน้องเนยเพิ่นไป
อุบล ไปอบรม
เพิ่นไปอบรม เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นมา เพิ่นก็เลยได้กินมาก่อนแล้วครับพี่น้อง เอ้า ลงมือเลย อุ้ย แจ่วหยังก่อนนี่
ปลาตอง
แจ่วปลาตองพี่น้อง
ลองเอาจักคำหนึ่งกัน
แจ่วปลาตองนี่บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง มันต้องได้ฉีกก่อนแน่เนาะ มาลงมือเลย
นี่เอาข้าวแม่ลูกอ่ะ นี่ นี่สิเอาข้าว
แจ่วปลาตองพี่น้อง
นี่เอาไปเลย แซ่บบ่ นี่ นั่นนี่
มา ข้าวมา
เอาไป
จิบข้าวไหม
นี่เด้ อยู่ข้างล่าง
มา ป้อนให้ปานเด็กน้อยเนาะครับ คือว่าผมเป็นลูกเพิ่นบ่จักแหละ
<laughs> มีสูจำเลย มีสู คือหอมดีแท้วะ
ยังได้ไหมแม่ เฮ้ย นกบ่เอาเนื้อ เบิ่งพี่น้อง ว้าว อายทวนๆ เลย นึ่งแบบเปื่อย หนูหยิบอะไรนะ
น้องนิดกับอันนี้เอา
นี่พี่น้องเอ้ย ทีเด็ดแหม เพิ่นกินจั่งใดล่ะ
ฉีกออก เบิ่ง มาน้องนี่กันนะ
บ่ จ้ำอยู่ข้างในพี่น้อง
เป็นจั่งใด แซ่บบ่
ว่า ต้องฟักก่อนมาเนาะ แต่เป็นปลาอัน เลยบ่ได้ฟักพี่น้อง โอ้ย ปลาหอย นึ่งข่า วันนี้เรามีข่าแล้ว แถมคลิปนี้ก็ยังมีผักปังด้วย เว้านัวหัวม่วน ให้นี่สุไปเลย ตรงที่มันมีก้าง พี่นุเอาบ่ เอาเป็นน้ำเนาะ ตอนนี้มาคืนอีปลาดีกว่า นี่พี่น้อง มันก็บ่ได้ตัดออก คือว่าเฮ็ดเองครับ กินยากแต่ว่าแซ่บ ปลานิลนี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงเองเพิ่น
แจ่วดิ แจ่วก็ตำเองเนาะ
เหมือน
พี่น้อง
อร่อยไหมสุ
เนื้อปลาตองหลายหลาย
ใส่ปลาตอง โอ้โห
แซ่บ ใส่คำใหญ่ๆ ก่อนพี่น้อง
แซ่บแต่ว่ากินยากพี่น้องอะ ฟ้าฮ้องบ่ เอา
น้องนิดเอาข่าบ่ อ่อนๆ <laughs> พี่เดี๋ยวลูก
เห็นไหม เหี่ยซ้ำพี่น้อง ยังฮ้อนๆ อยู่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง บ่เห็นเป็นตัวปลาเลย น้องเนยก็มัก แต่ว่าน้องเนยมันอิ่มมาก่อนแล้ว แต่ว่ากินยากแน่นะพี่น้อง เนาะ ลงแจ่วกับผักเนาะสูเนาะ เอาลำไผ่มาแม่
พรุ่งนี้ก็เอามาแล้วบ่ลูก <coughs> เอาอีกไหม
แต่ว่าต้องระวังพี่น้อง <coughs> แซ่บบ่ ตัวนี้นี่ ม่องมันนี่นี่ ม่องท้องมันนี่ ต้องระวัง นี่ไอ้หนุ่ม ของมีสุก เอาผักอีกไหม หน้าว่าไส้โอนบ่อยู่ครับ ไปเก็บมาละ วันนี้ก็ต้องเอาผักตัวนี้ ยังนิ่ม นึ่งเข้าไปแล้วเป็นผักกาดนึ่ง
ผักกาดนึ่ง ผักกาดนึ่งก็จะกิน
กินยากอีหลีพี่น้องเอ้ย
ฝนตกใหม่ๆ อึ่งก็เลยฮ้อง
ฮ้องบ่ เป็นหยังอึ่งบ่ นี่เนาะ สุก พี่น้อง
มีก้างหลาย
นี่
แต่ก็แซ่บนะ แจ่วก็หอมข่า
ต้องระวังนะพี่น้อง
อิหยังนี่
ข่า ข่าเด้อนี่ ข่าครับพี่น้อง บ่แม่นไข่ปลาเด้ ข่านึ่งสิบ่เผ็ดเนาะ มันจะออกที่หวานๆ แล้วก็กลิ่นหอมๆ เข้ากันเลย สาวน้อยร้อยเอ็ดเพิ่นมาซอมเบิ่งข้าว
โอ้
นัวบ่ เพิ่นย้านเพิ่นบ่อิ่มครับพี่น้อง เอาแบบสนุก ลาวย้านลาวบ่อิ่ม ลาวซอมเบิ่งข้าวว่าผมสิกินคำใหญ่วะ ปกติแล้วก็อุ้ย
มันคือคำเขาแล้ว มีน้องอีกบ่เขา แมงวันก็ยังมีอยู่เนาะ
กินแต่ผักนี่ละ
ยังก่อน
แมงบินมาตอมตา
น่ะพ่อ น้องมีเราเขาอยู่บ่ พอแล้ว
เอาผักอะไร ดูบ่ โตบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง บ่กิน กินหัวก็พอ
<coughs>
ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันๆ เนาะ
อร่อยไหม แซ่บบ่ แซ่บเนาะ
มันๆ ปลาบ่มันๆ
กินหลายบ่ค่อยได้พี่น้อง
มันเป็นหยัง
ว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้
อ๋อ บ่แม่นว่ากินหลายบ่ได้ มันสิอิ่ม <laughs> โอ้ น้องนิดคือเก่งแท้ว่ะ
แต่ว่าครับ บ่เผ็ดเลยก็บ่แซ่บ เอา เหลือแต่ผัก เอาอีกบ่ โอ้ย 20 นาทีผ่านไปแล้วเด้ นะครับพี่น้องครับ เพื่อการลงคลิปคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปเคิ่งแล้วพี่น้อง ก็เอามาฝากพี่ต่อน้อง พอหอมปากหอมคอ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกิน แล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ด แล้วก็
น้องนิด
สุ แล้วก็น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ
บาย
มันดึกแล้ว บ๊ายบาย